Birdyard Channel.
Sampeng Bobe.
Blue.
เรามาอยู่กันที่สวนนงนุชนุชนุชใครๆก็รู้ว่าต้นกระบองเพชรเนี่ยอยู่ได้นานโดยที่ไม่ต้องรดน้ำทนแดดทนฝนทนลม แต่จริงๆเขาต้องการน้ำนะ เพียงแต่หยิ่งเท่านั้นเองแหละ จริงๆนะตัวเธอ ต่อมาก็พาเจ้าสามตัวนะคะ ไปดูช้างกันค่ะ ช้างที่นี่น่ารักมาก แล้วก็สามารถให้อาหารได้ด้วยนะคะ
วันนี้เราแกล้งเธอไม่ได้หรอกนะ เพราะมันเป็นวันของเธอ
วันอะไรเหรอคะ
วันช้างไทยไง
หลังจากนั้นนะคะเราก็มาสรงน้ำพระกันเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ นี่พี่พาเจ้าสามตัวเนี่ยมาเล่นเกมตักไข่กัน มันสุดๆเลยค่ะ
เธอเธอมันอะไรเอ่ยข้างนอกแดงข้างในเขียว
อะไรหรอ
มันมีซะที่ไหน
ต่อมานะคะเราก็มาเที่ยวชมสวนดอกไม้ซึ่งสวยงามมาก และเราก็ไปเจอลิงอุรังอุตัง นี่น่ารักใช่ไหมคะ ลิงจักจักรักจริงๆนะพี่จ๋า เขาบอกว่าจะดูคนต้องดูที่ดอกไม้ เอ้ย ไม่ใช่ ดอกไม้มันสวยงาม แต่หน้างามๆมันสู้น้องเบ๊ไม่ได้เลย อีตาบ้า
ไม่เป็นชมบูก็ไม่บอก บูสวยจังมาล่ะ
บูมานอในขณะที่เรากำลังเดินทางนะคะ อากาศก็ร้อนมากๆเลย
นี่จะให้น้ำเด็กๆนะคะไม่รู้จะกินเปล่านะ
พี่ก็เตรียมน้ำเรียบร้อยแล้ว แต่เจ้าสำเพ็งและโบเบเนี่ยแต่เดียวเองดูบูสิ
แม่จ๋าแม่จ๋าขอเป็นขวดดีกว่า
และในทันใดนั้นก็เจอชาวต่างชาติมาขอถ่ายรูปพี่ เอ้ย ไม่ใช่ถ่ายรูปนกแก้วนะคะ เขาบอกเขาชื่นชอบนกแก้วมากเลย เขาก็มีเลี้ยงนกแก้วไว้เหมือนกัน หากใครที่อยากจะมาชมสวนนงนุชแล้วก็ พี่แนะนำให้มาตั้งแต่เช้านะคะ เนื่องจากที่นี่มีพื้นที่ที่กว้างขวางมาก เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมเตรียมแบตกันไว้เยอะๆนะจ๊ะ
แกมนุษย์มองมาต้องยิ้มแล้ว
แล้วต้องยิ้มยังไง ยิ้มแบบนี้เงี้ยเงี้ย อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะคะที่สร้างขึ้นมาใหม่นั่นก็คือหุบเขาไดโนเสาร์สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พื้นที่บริเวณส่วนใหญ่เป็นลักษณะของหุบเขาตกแต่งไปด้วยต้นไม้ปูนปั้นและการทดลองในการปั้นไดโนเสาร์ตัวแรกนั่นก็คือไทรเซราทอปส์ค่ะ ยังมีอีกหลายที่นะคะที่พี่ยังไม่ได้พาน้องๆเนี่ยเข้าชมนะคะด้วยที่ว่าเวลาไม่พอจริงๆแอบกระซิบนิดนึงค่ะที่นี่มีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ไร่แต่เราไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะเดินจนเมื่อยเพราะว่าที่เนี่ยมีรถรางให้นั่งด้วยค่ะสบายๆชิลๆ
แล้วแม่จะเดินทำไม แล้วแม่จะแบกพวกเรายังไงล่ะยายเยือก
อย่าอยู่
มาถึงวันนี้ก็เกือบ สี่สิบ ปีแล้วภายในสวนก็ยังมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพัฒนามาโดยตลอดทำให้เป็นที่นิยมของคนในประเทศและต่างประเทศนะคะ
เอาละค่ะน้องๆ ก็มาถึงท้ายคลิปเมื่อคืนนี้นะคะ ก็มีน้องๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ส่ง fan art มาให้นะไงพี่ก็อาจจะติดรูปเอาไว้บูบูใจเย็นๆลูกบางคนเนี่ยพี่อาจจะลืมถามชื่อไปนะคะ ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะ พี่ว่าเนี่ยพี่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำแบบการประกวดดีไหมใครวาดรูปแบบว่า fan art ได้แบบสวยอะไรเงี้ยพี่อาจจะแบบมีของรางวัลให้อะไรเงี้ยดีปะตอนนี้ไปดูผลงานกันเลย
ช่วง fan art มาเริ่มที่น้องคนแรกค่ะน้องใบเตยน้องใบเตยวาดสำเพ็งโบเบคู่กันนะคะแล้วก็บอกว่ามีลูกไวๆด้วยแถมมีเจ้าบูต่างหากและมีพี่น่ารักมากต่อมาค่ะน้องโกมินน้องคนนี้นี่เคยปั้นเป็น fan art ให้จำได้ไหมคะครั้งนี้นี่น้องมาพร้อมกับรูปภาพที่วาดอย่างน่ารักมากทั้งสามตัวเลยเก่งมากเลยค่ะต่อมาน้องเอแคร์ค่ะวาดสำเพ็งโบเบนะคะแล้วก็มี Birdyard ด้วยบอกพี่ว่าขอโทษนะคะไม่ได้วาดน้องบูเพราะวาดยากแต่เชื่อไหมวันถัดมาเจออะไรนี่ สำเพ็งโบเบ้บูกำลังเล่นน้ำและใส่เสื้อสงกรานต์น้องคะน่ารัก น้องคนถัดมาค่ะ ชื่อหมูเดียหรือเปล่า หมูเดียนะคะ น้องคนนี้นี่วาดรูปเจ้าบูนะคะ แล้วก็เขียนภาษาอังกฤษตัวใหญ่ว่า Birdyard Channel ด้วย ขอบคุณนะคะ น่ารักจริงๆ และถัดมาน้องเฟิร์ส น้องเฟิร์สนะคะส่งนี้ค่ะเจ้าบูแสนน่ารัก วาดขอบตาได้สวยงามมากเลย เขียนว่า Birdyard Channel ปอลอวาดโบเบ้กับสำเพ็งไม่เป็นขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรค่ะน้องไม่ต้องขอโทษนะคะ แค่นี้น้องก็ได้ใจพี่เต็มเต็มไปแล้วค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ น้องไก่ทำให้พี่ประทับใจมากๆเลย น้องตั้งใจวาดพี่สามารถรับรู้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะกับผลงานนี่ มีเจ้าสำเพ็งโบเบ้แล้วก็เจ้าบูแถมมี Birdyard Channel ที่สำคัญเนี่ย น้องพยายามหารูปพี่แล้วก็วาดรูปพี่ด้วยหูยมาทั้งครอบครัวเลย น้องไก่คะพี่ขอบคุณมากๆนะ ประทับใจสุดๆเลย น้องเป็น special ของในคลิปนี้เลยค่ะ น้องไก่เอาไปเลย เต็มเต็มแล้วในช่วงท้ายสุด พี่ก็มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะคะ ที่มีน้องๆเนี่ยได้ส่งเข้ามา แต่พี่ขอคลิปเดียวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสพี่จะลงให้อีก พี่เลือกน้องคนนี้นี่เพิ่งส่งให้พี่ตะกี้เอง เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าน้องคนเนี้ยเขาส่งคลิปอะไรกันมา
ขอบคุณนะคะน้องๆ พี่ดีใจมากๆเลยที่น้องเอ่อเป็นกำลังใจให้พี่แบบนี้แบบในคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มีเด็กๆสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรามาเที่ยวแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้น้องๆได้ที่ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามพี่ด้วยนะ
Birdyard Channel.